สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดก้อยตูนตั้งตารอลูกชายโค้งสุดท้ายใกล้คลอดแล้วเตรียมตัวนับถอยหลังเป็นคุณแม่มือใหม่แล้วล่ะครับสำหรับสาวก้อยรัชวินที่เจ้าตัวเดินทางมาถึงช่วงโค้งสุดท้ายของการตั้งครรภ์แล้วซึ่งที่ผ่านมาสาวก้อยมักจะออกมาอัปเดตพัฒนาการของลูกชายให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่เสมอล่าสุดสาวก้อยก็ได้ออกมาอวดภาพอัลตราซาวด์พร้อมลงแคปชั่นว่า #37 weeks pregnant แล้วครับเจ้าก้อนมุดใหญ่เลยคุณหมอบอกว่าช่วงใกล้คลอดเวลาอัลตราซาวด์จะเห็นผมไม่ค่อยชัดแล้วครับเพราะผมตัวใหญ่ขึ้นพื้นที่ในท้องแม่เลยน้อยลงขอเปิดตัว grand opening ทีเดียวเลยละกันนะครับใกล้แล้วครับ #KT's Journey พร้อมทั้งต่อมาสาวก้อยยังได้ออกมาโพสต์ภาพคู่หนุ่มตูนลงแคปชั่นสุดน่ารักด้วยว่านับถอยหลังอีกไม่กี่วันก็จะมีอีกคนมานอนตรงกลางแล้วบอกเลยว่าพ่อกับแม่ตื่นเต้นมากๆจะเริ่มเตรียมจัดกระเป๋าไปโรงพยาบาลไว้แล้วนะหนูมาปุ๊บพ่อจะได้ซิ่งปั๊บปลอคุณหมอบอกว่าตั้งแต่37สัปดาห์เป็นต้นไปเบบีมีโอกาสมาได้ทุกเมื่อคุณพ่อคุณแม่มือใหม่เตรียมตัวไว้นะครับ #37 weeks pregnant #KT's journey ทำเอาคุณแม่รอเจอเบบีไม่ไหวแล้วล่ะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ